วันนี้เราอยู่ที่ท่าฉลอมนะคะ เราจะ one day with ลุงสามล้อกัน ซึ่งเคยมานั่งแล้วครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยต้องมาต้องมาถ่ายอะอยากเล่าเรื่องราวของท่าฉลอม อยากเล่าความเป็นมา อยากเล่าวิถีชีวิต อยากเล่าแบบลุงแบบน่ารักมากคือ หนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยบาท
คือวันนั้นเนี่ยเราเดินทางไปถึงข้ามเรือจากมหาชัยเนี่ยไปท่าฉลอมตั้งแต่สิบโมง แล้วสิบโมงเนี้ยก็คือออกสตาร์ทตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย ถ้าเราไปถึงท่าฉลอมแล้วเนี่ย แล้วเราต้องการใช้บริการสามล้อเนี่ยก็คือในหนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยบาท เราอยากไปไหนก็ได้ หรือจะให้ลุงสามล้อพาเราก็ได้ แต่วันนั้นเราให้ลุงสามล้อพาเราไป ท่าฉลอมเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของจังหวัดสมุทรสาครเลยนะ แต่เดิมทีจริงๆแล้วไม่ได้ชื่อว่าท่าฉลอม แต่เขาเรียกกันว่าท่าจีน สมัยก่อนในรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีพ่อค้าเดินเรือชาวจีนเนี่ยเขาก็ล่องเรือมาตามแม่น้ำแล้วเขาก็มาแวะที่ท่านี้ แล้วก็มีการค้าขายระหว่างคนจีนและคนไทย ซึ่งหลายๆคนที่เป็นฝั่งคนไทยเนี่ยเขาจะเรียกท่านั้นว่าท่าจีน และต่อมาเนี่ยองค์รัชกาลที่ห้าเขาได้มีการปรับปรุงและปรับเปลี่ยนพัฒนาพื้นที่ใหม่ให้เป็นแหล่งชุมชนแหล่งที่อยู่อาศัยตั้งเป็นสุขาภิบาลแห่งแรกของประเทศไทยสุขาภิบาลก็คือเป็นเทศบาล แล้วก็เลยจึงเปลี่ยนให้ว่าเป็นท่าฉลอมของสมุทรสาครเรานี่เอง เมื่อเดินออกมาจากท่าเรือแล้วเนี่ยจะเจอคิวสามล้อที่จอดคอยให้บริการอยู่ และนี่จ้าผู้ร่วมเดินทางในทริปนี้ ลุงวี ลุงเลี่ยม ลุงยุน และลุงพันธุ์ ที่แรกที่เราไปก็คือ สถานีรถไฟบ้านแหลม สำหรับรถไฟบ้านแหลมเนี่ยเป็นรถไฟสายที่หกของไทย เริ่มเดินขบวนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าจนถึงปัจจุบัน รวมๆแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบสองปี โดยมีต้นทางตั้งแต่ท่าฉลอมจนถึงแม่กลอง หรือตลาดร่มหุบที่เรารู้จักกัน
อันเดิมทีนะที่เนี่ยเขาเรียกบ้านแหลมสถานที่ที่เนี่ย
อ๋อ
บ้านแหลม
อ๋อแล้วแล้วตอนเนี้ยค่ะก็ท่าฉลอม
แต่เขาเดิมเดิมเก่าๆเขาเรียกบ้านแหลม แต่มันอยู่ตำบลท่าฉลอม
อ๋อ
จังหวัดสมุทรสาคร สายที่โดดเด่นที่สุดก็คือว่าต้องนั่งแพมา แล้วนั่งสามล้อวิถีชีวิตก็มานั่งรถไฟอีกทีไปสมุทรสงครามตลาดโลกหกครับ
อืม
ที่ต่อไปก็คือ
วัดแหลมสุวรรณาราม อันนี้อะไรคะ
ประวัติของท่านครับ
อ๋อ
โอ้ ไอ้ตีกันเนาะ
แล้วนี่คือ
มี
โอเค
ท่าน
ป้องกันไว้ก่อน
หนูขึ้นมาได้เลย
อ่า โห นี่คือแบบ
ลงทุนมาก
ลุงอุตส่าห์แวะมาให้ นี่คือประวัติของสมเด็จองค์พระประถม
หรือชื่อเต็มที่ว่า สมเด็จองค์พระปฐม พระพุทธสิขิตจักรพรรดิมุนีสัมพุทธชยันตีศรีสาคร หรือวัดที่สังเกตกันง่ายๆเลยจะมีหลวงพ่อองค์ใหญ่มากๆ ถ้ามองจากฝั่งท่าเรือที่มหาชัยเนี่ยมองไปก็จะเห็น ซึ่งเป็นวัดที่เขาบอกกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ขอเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องความรักสมหวังแน่นอน สมเด็จองค์พระปฐมที่ท่าฉลอมเนี่ยเป็นหนึ่งในเก้าองค์ที่สร้างขึ้นทั่วประเทศไทยเลยนะ
คือช่วงเนี้ยมันโควิดใช่ไหม ยังไม่คลายล็อกดาวน์ดี แต่คิดว่าเดี๋ยวอีกหน่อยอะสถานการณ์กลับมาคลี่คลายมันคงจะเปิดเหมือนเดิม ก็คือมาวันนี้นะคะ mission fail ก็คือบ้านท่าฉลอมที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ของที่เนี่ยเขาปิดปิดทำการ จะเปิดประมาณไหนวันไหนนะคะลุงประมาณเดือนหน้า
เดือนหน้าครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าใครแบบว่ามาเที่ยวอะไรเงี้ยลองแวะมาดูนะคะ ที่เนี่ยน่าสนใจมากจริงๆ เดี๋ยวขึ้นภาพ insert คร่าวๆให้
นี่ที่บ้านท่าฉลอม คือเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่สำคัญมากของคนที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้านท่าฉลอม หรือเป็นคนในพื้นที่ก็ตามแต่คือในนั้นเนี่ยจะตกแต่งไปด้วยสิ่งของโบราณ เครื่องใช้สมัยก่อน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไฟฟ้า เครื่องแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แล้วก็จะมีข้อมูลเนี่ยไล่เรียงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่าความเป็นมาของท่าฉลอมเป็นยังไง ที่มาความสำคัญอะไรเงี้ย แต่เสียดายมาก เพราะว่าวันที่เราไปอ่ะมันปิด
อันนี้รถรถลุงเลยเหรอคะในแบบ
ใช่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 เนี่ยรถรถคุณลุงเองเนี่ยเนี่ยคันนี้
อ๋อนี่มีความภูมิใจแล้วทำไมเจ้าของรถไม่ใช่ลุงล่ะ
ใช่ <laughs> เขาประเมินดูแล้วเขาว่าลุงมันไม่เหมาะเขาว่าก็เลย
เอา
<laughs> เออก็เลยเอาผู้สูงอายุ ให้ผู้ผู้สูงอายุมานั่งแทนอย่างเงี้ย
อ๋อแล้ว
แต่ท่านแกแกเสียไปแล้ว
แล้วลุงคนนี้ชื่อชื่ออะไรคะ
คือลุงเงียมฮะลุงเงียม
ลุงยามแต่เสียแล้ว
เสียแล้วครับ
ก็คือเป็นหนึ่งในแก๊งสามล้อเลย
ใช่ถูกต้องฮะ
เท่าที่เราศึกษามาก็คือ street art สิบจุดในท่าฉลอมเนี่ยก็คือเป็นความร่วมมือของนักศึกษาแล้วก็ศิลปินอีกสิบท่านที่มาช่วยร่วมกันว่าเพื่อสร้างสีสันให้ที่นี่ให้มีความเก๋ยกระดับความเมืองน่าท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง
ครับ ถูกต้องใช่ครับใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูให้ครบทั้งสิบจุดเลย
ได้ครับแน่ครับเชิญครับ
และสิ่งที่สวยงามอีกหนึ่งอย่างของที่นี่นะ เรายกให้ street art street art ทั้ง สิบ จุดเนี่ย จะบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของคนไทย คนจีนในชุมชน และมังกรเนี่ยคนจีนมีความเชื่อที่ว่ามังกรเนี่ยเป็นสิ่งที่นำโชคลาภนำความสุขนำความร่มเย็นมาให้ เขาเลยมีความเชื่อในเรื่องมังกรมาก และในสถานที่ต่างๆจะสังเกตได้ว่ามีมังกรหลายจุดมาก แล้วทั้งหมดนี้จะอยู่ภายใต้โครงการของความร่วมมือของนักศึกษาในพื้นที่ แล้วก็ศิลปินชื่อดังอย่างเจ๊ก บี เค เค ซึ่งเป็นกราฟฟิตี้ชื่อดังเลยอายุแค่ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้น แล้วต่อจากนั้นเนี่ยเราก็เดินทางกันไปที่บ้านศิลาสุวรรณซึ่งเป็นบ้านพักของรัชกาลที่ห้าในสมัยก่อน ซึ่งทุกวันนี้เขาก็ยังมีคนอาศัยอยู่นะ
เรามาแวะที่เนี่ยก็คือบ้าน ศิลาสุวรรณบ้านไม้สักทองศิลาสุวรรณคือบ้านหลังเนี้ยในสมัยก่อนนู่นที่แบบยังไม่ได้สร้างท่าฉลอมนะคือองค์รัชกาลที่ห้าเขาขึ้นเรือมาทางฝั่งนี้
มันมี
ทางฝั่งนี้แล้วพอทีเนี้ยเขาขึ้นมาเป็นที่แรกที่เขาขึ้นมาประทับที่ท่าฉลอม แล้วเขาก็เลยสร้างเป็นบ้านเพื่อประทับ ที่นี่เพื่อจะตรวจการว่า สถานที่แห่งนี้มันสามารถพัฒนาต่อได้ยังไงบ้างเขาก็เลยสร้างบ้านเพื่อประทับเพื่อรับรองท่านเวลาทรงงานทรงอะไรเนี่ย อันนี้คือเรามาอยู่ที่วัดช่องลมคือสถานที่หลักๆของที่นี่ก็คือหลวงปู่อะไรนะคะ
หลวงปู่หินแดงครับ
หลวงปู่หินแดง
วัดช่องลมเนี่ยเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของท่าฉลอมมานานกว่า สองร้อย ปี ที่ภายในโบสถ์เนี่ยจะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยทำด้วยศิลาแดงทั้งองค์ ซึ่งสวยมากเป็นพระองค์ใหญ่มาก และข้างในอุโบสถเนี่ยนะคือลมพัดเย็นโกรก เวลาไหว้พระเนี่ยคือสบายใจมากสุดๆ แล้วถัดมาข้างๆเนี่ยคือวิหารหลวงปู่แดงเป็นพระประดิษฐานเป็นรูปปั้นปู่แก้ว ซึ่งท่านเนี่ยมรณภาพไปนานแล้ว ชาวบ้านก็เลยนำร่างของท่านเนี่ยมาใส่ในโลง แล้วความพิเศษไปกว่านั้นคือร่างของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย ผู้คนก็เลยนิยมไหว้สักการะบูชาเพื่อขอความมั่นคงและอายุมั่นขวัญยืนให้แก่ตัวเองนั่นเองค่ะ และนี่จ้าก๋วยเตี๋ยวจากฟืนไฟอีกแล้ว ซึ่งลุงสามล้อบอกว่าถ้ามาแล้วอยากกินอะไรโบราณนะ แนะนำเลยร้านนี้คือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านดั้งเดิมขนาดแท้เปิดขายมานานมาก เขายังคงความโบราณโดยการใช้ฟืนไฟ แทนเตาแก๊ส ก๋วยเตี๋ยวที่เขาทำมานะคืออร่อยมาก หอมน้ำซุปมาก ทำไมเราถึงพูดว่าหอมหรอ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นของแก๊สไง พอเวลากินแล้วมันรู้สึกเออสดชื่นอะ มันรู้สึกได้นะทุกคน อันนี้คือ ดีมาก แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะ แล้วที่เราสังเกตได้อย่างหนึ่งคือร้านเนี้ยเป็นร้านค้าเล็กๆ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเที่ยวไปเที่ยวมาอย่างไม่ขาดสายบอกเลยว่าถ้ามาท่าฉลอมนะ แนะนำร้านนี้อร่อยมาก ท่าฉลอมเนี่ยสำหรับเราเราว่ามันเป็นเมืองเล็กๆที่น่ารักมาก เต็มไปด้วยสีสัน เต็มไปด้วยผู้คน แล้วยิ่งลุงสามล้อนะน่ารักกับเรามาก ทั้งการพูดจาการบริการ การให้ความรู้ การแนะนำของแกต่างๆเนี่ยเป็นกันเองมาก ท่าฉลอมเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเมืองเล็กๆนะ แต่ว่ามันยังมีอีกหลายที่อีกหลายสิ่งที่เรายังต้องเรียนรู้กับมันอีกเยอะเลย และเราหวังว่าอยากให้คุณคุณเนี่ยลองมาสัมผัสบรรยากาศการนั่งสามล้อที่เลาะไปตามชายฝั่งกินน้ำทะเลลมพัดเย็นๆ แล้วระหว่างทางที่เรากับลุงสามล้อเนี่ยไปด้วยกันเนี่ยคุณเชื่อไหมคนที่เคยเจอกันครั้งแรกอ่ะมีอะไรให้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันไม่หยุดเลย ดังนั้นน่ะ อยากให้คุณลองมาสักครั้งนะท่าฉลอม